สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Easy Teach Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า New Feed Facebook ให้เห็นโพสต์ที่เราชอบก่อนใครนะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เราชื่นชอบหรือว่าเพจที่เราชื่นชอบ มีการอัปเดตหรือโพสต์ข้อความต่างๆ เราต้องการให้มันอยู่ด้านบนสุดหรือว่าแจ้งเตือนเราก่อนใครก็คือเราจะไม่พลาดการอัปเดตของคนคนนั้นนั่นเองนะครับ วิธีการก็ทำได้ไม่ยากครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกการแสดงผลและการเข้าถึงนะครับ เอ้ยผิดผิดผิด การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่าฟีดข่าวนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ การจัดรายการโปรดนะครับผม พอมาหน้านี้มันก็จะให้เราเลือกมีเพื่อนกับเพจนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเพจก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นผมชื่นชอบ Being Sport นะครับ แล้วก็ NR Sport Radio นะครับ ผมชื่นชอบ 2 เพจนี้เป็นหลักนะครับ ผมก็จะเลือก 2 เพจนี้นะครับ ถ้า 2 เพจนี้มีการอัปเดตเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราเข้า Facebook ใหม่หรือว่าเรารีเฟรชนะครับ เพจที่เรากดเมื่อกี้มันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนก่อนใครเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เราไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของเพจหรือของเพื่อนคนนั้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากเอาออกก็ให้เข้าไปที่เดิมครับ ตั้งค่าเป็นส่วนตัวแล้วก็ตั้งค่าฟีดข่าวนะครับ แล้วก็กดออกเลยครับ ก็แค่นี้ครับ วิธีการตั้งค่า New Feed Facebook ให้เห็นโพสต์คนที่เราสนใจหรือว่าเพจที่เราสนใจก่อนใครนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ